สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ผมโอชายใหญ่นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูรถ ลูกค้า กาฬสินธุ์นะครับคันนี้นะครับเครื่อง เจ โอ แปด ซี เจ ไฟว์ นะครับ นี่นะครับ กระบะ เรียบร้อยนะครับช่าง X เคลือบสีเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเหลือพ่นคัสซีใต้ท้องนะครับ นะครับ โอ้ สวยงามนะครับ การให้สีนี่ เราบอกว่ารถโทนสีน้ำเงิน จะเน้นเอาออกสีบานเย็นหน่อยนะครับ เนี่ยผมผมบอกช่างช่างเอ็กไว้อย่างนั้นนะครับคือ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้เลยว่า จินตนาการของเขาเวลาเขาพ่นสีออกมานี่มันจะออกมาลักษณะไหนนะครับว่าจะให้สีตัวไหนลงลงเส้นไหนอย่างเงี้ยครับ เขาก็ทำ ตามอารมณ์ตามจินตนาการของเขานะครับ ก็จะออกมานะครับคันนี้ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็ผมก็ทุกคันเลยเนาะออกมาหวั่นๆอยู่ว่าจะถูกใจลูกค้าไหมอะไรไหมต่างๆเนาะ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงิน เขาเรียกอะไรน้ำเงินมุกหรือเปล่า น้ำเงิน แต่แต่ผมก็เรียกเป็นเบอร์เนาะเรียกเป็นเบอร์นะครับ ตัวนี้มันจะออกฟ้าหน่อยใช่ไหมลูกค้าบอกว่าคันนี้ หัวสีจางไปไม่ชอบนะครับอยากเปลี่ยนสีหัวใหม่ ให้มันเข้มกว่านี้หน่อยครับแล้วก็ส่งเบอร์มาให้ดูครับมันจะเป็นเบอร์นี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่สีหัวนี่คันนี้จะต้องเก็บสีหัวใหม่อีกรอบนะครับนี่ ลูกค้าว่ามันมันจางไปนะครับ จะต้องเอาเก็บสีหัวใหม่อีกรอบนึงนะครับ มันกระบะจบแล้วนะครับเหลือพ่นช่วงล่าง กับบังโคลนกับอะไหล่พวกอ่า นี่ครับเหล็ก ซองข้างนะครับ อืม เก็บดำพื้นใต้ท้องนะครับ อย่างอื่นก็ มีเก็บในหัวเก๋งครับ พวกล้างทำความสะอาด แล้วก็ทำแอร์ติดฟิล์มตกแต่งนะครับ ใส่หมวกใส่กระจกอะไรต่างๆนะครับ ก็อีกประมาณสัก น่าจะมีประมาณสักสิบวันนะครับ น่าจะจบนะครับ นี่นะครับ <coughs> เครื่องเป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี ตัวนี้ เจ โอ แปด ซี ครับ เป็นคันเดียวที่ลูกค้าสั่ง เจ โอ แปด ซี ครับ โดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาหาเป็น เจ็ด อี แปด อี ไปนะครับ เพราะว่าราคาก็จะซอฟต์ลงมาหน่อยครับ ราคาก็จะ อ่า ต่ำๆลงมา เขาเรียกว่าอะไรนะ ราคาก็จะ เออ ราคาต่ำแหละ ไม่แพงมากนะครับ ถ้าเป็น เจ โอ แปด ซี นี่ เครื่องมันก็แพงแล้วครับ เจ โอ แปด ซี เจ ไฟว์ นี่โดดไปน่าจะ สองแสน กว่านะครับ เพราะเครื่อง เพราะว่าเห็น เห็นที่เขาลงขายกันนะครับ ที่พวกที่เอาใส่รถเกี่ยวครับ ตัวหนึ่งก็ต้อง สองแสน กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็น เจ โอ แปด อี นี่ก็ราคาเครื่องก็อยู่ที่ประมาณไม่ถึงแสนนะครับ ไม่ถึงแสน เจ โอ แปด เจ็ด อี ครับ เจ็ด อี ถ้า แปด อี ก็แสนกว่าบาทนะครับ แต่ลวดลายเส้นของเขาเนี่ยมัน มันดูมันอ่อนช้อยดีนะครับ แกทำก็ไม่นานนะ คันหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ติดลายวันหนึ่งพ่น พ่นลายวันหนึ่ง แล้วก็พ่นสีจริงอีก วันหนึ่งจบครับ สามวัน สามวันก็จบครับ นี่นะครับ ดูเหมือนจะเป็นสีแดงแต่มันเป็น ในกล้องออกจะแดงๆหน่อย แต่ว่าจริงๆมันออกจากบานเย็นเนาะ แล้วก็แกมดำไป นะครับ ไม่รู้จะยังไงจะถูกใจลูกค้าอีกหรือเปล่านี่เนาะ โอ้ย มัน มันก็ยากเหมือนกันนะ การทำ ทำรถหรือทำอะไรก็แล้วแต่จะให้ถูกใจ ใคร ไปทุกคนนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ เราถูกใจเราแต่เขาไม่ถูกใจเขาไม่รู้จะว่าไงใช่ไหม นั่นแหละ <coughs> สีนี้เราว่าสวย อีกสีหนึ่ง อีกคนนึง ว่าไม่สวย เออ คนนึงชอบกระบะ ลายสามมิตร ไอ้คนนึงไม่ชอบใช่ไหม เห็นไหม อันนี้ก็ชอบเอากระบะลาย ที่มีกระดูก ขั้นนะ โอเคครับ ชายใหญ่จัดให้ตลอดเหมือนเดิมครับ นี่ก็พับ สั่งพับมาพิเศษนะครับ นี่พับม้วนเข้าในนะครับ ปึ๊บ เข้าไปนะครับ ม้วนเข้าในเป็นชิ้นเดียวนะครับ เห็นไหม ไม่มีไม่มีร่องไม่มีซอกตัวนี้ก็ เชื่อมเต็มให้ทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องโป๊นะครับนี่ไม่ได้โป๊นะครับ ดูครับ ไม่ได้โป๊สีน้ำก็ไม่เข้านะครับ พอน้ำไม่เข้าสนิมก็ไม่เกิดครับ ไม่เกิดมันก็ไม่ผุไม่ผุมันก็ใช้ได้นานครับผม แล้วมันหนาด้วยเพราะผมพับมาสามมิลนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกว่าม้วนเข้าในนะครับนี่ เป็นชิ้นเดียว ม้วนเข้ามาในนี่อันนี้ก็ม้วนเข้ามาในนี่เชื่อมให้เต็มตลอดนะครับ พื้นสี่มิลนะครับ เสาสี่มิล ดามเสาให้เรียบร้อยนะครับมีฉากใส่ดามเสาให้ครับ เห็นไหม เหล็กล้อมฝาท้าย เชื่อมให้นะครับอย่างดีเชื่อมเตรียมให้นะครับ ถ้าไม่ล้อมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้แตกครับตรงที่เราต่อนี่เชื่อมดีแค่ไหนก็แตกครับ ล้อมอีกอย่างหนึ่งเวลารถแมคโครดันนะครับมันก็จะดันโดนสันเหล็กที่เราดามก่อนนะครับก่อนที่จะถึง เนื้อฝาท้ายตัวนี้นะครับก็จะทำให้ พวกเนื้อฝาท้ายเหล่านี้ไม่ไม่โดนไม่ถูกรถแมคโครดันมันก็จะไม่ช้ำไม่ถลอกนะครับมันก็จะจะสวย ทนนานกว่านะครับ สำหรับคันนี้ ของลูกค้ากาฬสินธุ์ก็ เหลือ ต่อไปต้องไปเก็บหัวอีกใหม่นะครับแล้วก็ พ่นใต้ท้องดำนะครับคัสซีดำแล้วก็ ล้างทำความสะอาด ภายในเก๋งนะครับแล้วก็ ติดฟิล์มติดแอร์ใส่กระจก อุปกรณ์ตกแต่งนะครับว่ากันไปนะครับ ตอนนี้ก็พวกแก้มพวกอะไรก็ต้องเป็นใส่เป็นโครเมียมให้นะครับ กันชนนี่ก็เป็นกันชนโครเมียมนะครับแต่นี้มันติดรถมาสีมันถลอก บี้ช่างเขาก็เลยทำสีมาให้พร้อมเลยครับ โอเคนะครับสำหรับคันนี้ก็จบไปครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ